Hello นิยายยูริ เขียนโดย Writer arti.s เน้นใจฟู Feel Good ก่อนฟังนิยายเสียง อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะ
ความเดิมตอนที่แล้ว และแล้วสายฝนก็รับงานบริหารมาทำจนได้ แม้ว่าลำบากใจทำสิ่งที่ไม่ชอบในตอนนี้ก็ไม่เป็นไร เพราะเธอคิดว่าหากต้องอดทนเพื่อแลกอิสระในการมีชีวิตเป็นของตัวเอง โดยไร้การควบคุมของม่านหมอก เธอคิดว่ามันคุ้มแน่นอน ไปรับฟังตอนต่อไปเลยค่ะ ฟ้าพ่ายฝนตอนที่ 9 เริ่มเลย ณ แผนกต้อนรับ โรงแรมสกายล่าโฮเทล สวัสดีค่ะคุณลูกค้า สกายล่าโฮเทลยินดีต้อนรับค่ะ ไม่ทราบว่าลูกค้าจองมาในชื่อคุณอะไรคะ พนักงานต้อนรับสาวแผ่พลังงานสดใสให้แก่ผู้มาใหม่ มาตรฐานในการแจกรอยยิ้มคุณภาพเดียวกันเป๊ะตามที่บอกไว้ก่อนหน้านี้ สวัสดีค่ะ ฉันอิงฟ้านะคะ ไม่ทราบว่าสามารถพบคุณสายฝนได้ที่ไหนหรอคะ ร่างระหงในชุดสูทลำลองเข้ารูปสีขาว สอบถามอย่างใคร่รู้ เพราะม่านหมอกแจ้งแค่ว่าให้มาพบเจ้านายคนใหม่ที่โรงแรมนี้ แต่ไม่ได้ระบุแน่ชัดถึงจุดนัดพบ อ๋อ เดี๋ยวคุณอิงฟ้าเดินไปตามโถงทางเดินเรื่อยๆเลยนะคะ ปรียาได้ยินมาว่าคุณสายฝนกำลังสำรวจโรงแรมอยู่ ขอบคุณมากเลยค่ะคุณปรียา คุณยิ้มสวยจังเลยนะคะ อุ๊ย ขอบคุณค่ะ คุณพนักงานต้อนรับที่ถูกชมถึงสองครั้งสองครา ดวงตาเปล่งประกายด้วยความปลื้มปิติ ร่างบางสะโอดสะองของอิงฟ้ายิ้มอย่างเอ็นดู ก่อนเดินไปตามทางที่ปรียาบอก สายตาของเธอสอดส่องเก็บรายละเอียดโดยรอบอย่างกระตือรือร้น เผื่อว่าจะมีไอเดียอะไรไปเสนอเจ้านายคนใหม่บ้าง คราบรอยน้ำซึมบนเพดาน มุมอับสายตามืดมิดเสี่ยงอันตราย การตกแต่งโดยรวมก็ยังพอไหวไม่ได้ดูตกยุคถึงขั้นต้องรื้อใหม่ สีสันของที่นี่เน้นโทนขาวเทา ซึ่งให้ความรู้สึกเรียบง่ายสบายตา มีความโมเดิร์นและกลิ่นอายคลาสสิกเบาๆ อิงฟ้าเดินไปเรื่อยๆจนมาถึงชั้น3ของโรงแรม เธอไม่ได้ใช้ลิฟต์อำนวยความสะดวก เพราะต้องการไล่สายตาเก็บรายละเอียดอย่างถี่ถ้วน บริเวณชั้นนี้เงียบสงบจนแปลกใจ อาจเป็นเพราะแขกเช็คเอาท์กันหมดแล้ว เธอได้ยินเพียงเสียงรถเข็นของแม่บ้านที่เข็นไกลออกไปเรื่อยๆ เสียงกรอกแกกประตูห้องพักบานหนึ่งถูกเปิดออก ตามมาด้วยสาวร่างสูงที่บ่นพึมพำกับสมาร์ทโฟนในมืออย่างจับใจความไม่ได้ จนสายตาสบเข้ากับอิงฟ้าที่ยืนอยู่ตรงหน้า แววตาพลันเบิกกว้างด้วยความประหลาดใจ คุณ อิงฟ้าคลี่ยิ้มละมุนทันทีที่พบหน้าคนที่กำลังตามหา แต่จู่ๆคนที่อยากเจอหน้ามาหลายวัน ก็สับขาวิ่งหนี ซึ่งก่อนหน้านี้ไม่ว่าจะคุยกันผ่านข้อความหรือคำพูดผ่านทางสมาร์ทโฟน ล้วนเต็มไปด้วยความคิดถึง สายฝนถึงขนาดบอกว่าจะรอเจอหน้ากันแทบทุกคืน แต่การกระทำในปัจจุบันมันตรงกันข้ามจนอยากจะวิ่งตามไปทุบหลังเรียกสติ โอ๊ย คุณจะหนีทำไมเนี่ย อิงฟ้าสับขาตามอย่างไม่เข้าใจ คุณกลับไปเถอะ ร่างบางเกิดอาการงุนงงว่าตัวเธอนั้นเผลอทำอะไรผิดอย่างนั้นเหรอ ถึงได้ถูกสายฝนไล่ให้กลับบ้าน เสียงประตูห้องที่สายฝนเลือกหลบซ่อนตัวถูกปิดดังลั่นชั้น เปิดเดี๋ยวนี้นะคุณสายฝน คุณเล่นอะไรเนี่ย เสียงเคาะประตูดังขึ้นเป็นครั้งที่10 ประตูบานนี้ยังคงปิดสนิท ไม่แม้แต่จะแง้มเปิดออก เพียงชั่วครู่ต่อมา เสียงสูดน้ำมูกแผ่วเบาก็เล็ดลอดออกมาจากข้างใน เล่นเอาหัวใจของอิงฟ้าหล่นไปยังตะตุ่ม อิงฟ้าเกิดอาการสงสัย สิ่งใดกันที่ทำร้ายคนขี้เล่นให้ใจพังได้ขนาดนี้ อิงฟ้าหยิบสมาร์ทโฟนขึ้นมา นิ้วเรียวกดแป้นพิมพ์รัวๆ บนจอแสดงความห่วงใยส่งกลับไป แต่สายฝนก็ยังดื้อดึง เอาแต่ไล่ให้กลับ การกระทำผลักไสไล่ส่งไม่เคยแพร่งพรายมาก่อน โดยปกติเพียงสายฝนเห็นหน้าเพียงวินาทีเดียว เขาก็จะรีบคว้าตัวมานัวเนีย เดี๋ยวหอมไหล่ เดี๋ยวเอาแก้มมาซบอ้อนเหมือนลูกหมาขอความรัก อิงฟ้ารู้สึกว่าแปลกมากๆ อิงฟ้าขอลองซื้อใจอีกสักที ครั้งนี้ไม่ขอให้รีบออกมาเจอ เอาเป็นว่าพร้อมเมื่อไหร่สายฝนก็ออกมาได้ทันที อิงฟ้าอยากให้รู้ว่าเธอไม่คิดหันหลังหนีไปไหนไกล และพร้อม support ทุกความรู้สึกอย่างเต็มที่ อิงฟ้าพูดผ่านประตูและหวังว่าสายฝนจะได้ยิน เรารอตรงนี้นะ พร้อมเมื่อไรคุณเปิดมาเจอเราเลย น่าแปลกที่เพียงไม่นานประตูที่ปิดกั้นความห่วงใยเอาไว้ กลับแง้มเปิดออกอย่างช้าๆ ราวกับว่ากำลังรอคอยใครบางคน อิงฟ้าไม่รอช้า เธอรีบยกมือขึ้นดันประตูให้เปิดกว้าง ก่อนจะแทรกตัวเข้าไปโอบร่างสูงไว้อย่างอบอุ่น สัมผัสที่อ่อนโยนจากเธอสามารถละลายความว้าวุ่นที่เกาะกุมหัวใจของสายฝนลงได้ หมา ร้องมาได้เลยนะ ถ้าไม่ไหว ร้องมาได้เลยเต็มที่ คุณเคยรู้สึกสิ้นหวังกับชีวิตตัวเองบ้างไหม ฉันเนี่ย เป็นคนหนึ่งที่รู้สึกแบบนั้นอยู่ตลอด พอคิดว่าไม่มีสิ่งใดที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ เหลือพอให้ฉันได้พักพิงอีกแล้ว แต่พอได้ยินน้ำเสียงแสนใจดีของอิงฟ้า ภายในอกกลับสั่นไหว มือบางที่ลูบหลังมันทั้งอุ่นวาบ และทำให้ใจฉันสงบ ฉันหลับตาซึมซับกักตุนสัมผัสนี้ เหมือนกับว่ากอดของอิงฟ้า บอกว่าทุกอย่างจะโอเค ชีวิตที่ไม่ได้ดั่งใจของฉัน มันสาหัสเหลือเกินที่ต้องสู้กับความรู้สึกภายในอย่างโดดเดี่ยว พอได้สัมผัสถึงความใจดี ก็รู้สึกว่าชีวิตเริ่มมีความหวังขึ้นมาอย่างเหลือเชื่อ หมา เราอยู่ตรงนี้นะ มีเพียงหยาดน้ำตาที่เคลื่อนไหวโดยไร้เสียงสะอื้น อิงฟ้ากระชับกอด และลูบหลังของฉัน ซ้ำไปซ้ำมา ไม่เว้นแม้สักจังหวะให้รู้สึกอ้างว้าง ขอโทษนะคุณ เรารู้สึกกดดันน่ะ ทั้งปัญหาของสกายล่า ทั้งเรื่องบาร์ที่โดนชาวเน็ตด่า พี่ชายเราฉวยโอกาสเอาเรื่องนี้มาบังคับ แล้วอยู่ดีๆ ม่านหมอกก็ส่งคุณมาเป็นเลขาของเราซะงั้นน่ะ ผิดหวังขนาดนั้นเลยเหรอที่เป็นเรา คุณคนสวยตัวหอมแสนใจดียกหลังมือมาปาดน้ำตาออกให้ ปลายนิ้วคอยเกลี่ยแก้มไม่ยอมผละออก ไม่อยากให้เป็นคุณ เราใจร้ายไหม คนใจร้ายที่ไหนเขาแอบร้องไห้กัน คุณคงมีเหตุผลของคุณนั่นแหละที่ไม่อยากให้เป็นเรา เฮ้อ รู้ไหม หมาตัวนี้วางแผนอยากมีเจ้าของชื่ออิงฟ้า หมาตัวเนี้ยเลยรู้สึกใจเสีย คุณพอจะเก็ตความรู้สึกเราไหมคะ แบบจู่ๆโลกก็พลิก ได้คุณมาเป็นเลขาที่ต้องทำงานร่วมกัน ในฐานะเจ้านายลูกน้องน่ะ เราไม่รู้เลยว่าม่านหมอกส่งคุณมาควบคุมอะไรเราหรือเปล่า อายจังที่มายืนงอแงให้คุณคนสวยดู แต่ทำอย่างไรได้ล่ะ ก็ทันทีที่ม่านหมอกเฉลยว่าส่งอิงฟ้ามาให้ช่วยงาน ความตั้งใจที่ว่าจะไปขอจีบคุณคนสวยก็ร่วงแตกดังเพล้ง ถ้าเราต้องทำงานร่วมกัน แล้วความตั้งใจที่จะสานสัมพันธ์ของฉัน มันจะไปต่อได้หรอ โธ่ลูกหมา คิดอะไรแบบนี้ล่ะเนี่ย คุณไม่ไว้ใจพี่ชาย แต่กับเราคุณไว้ใจได้นะ เอ๋ ฉันผิดตรงไหนหรอที่คิดแบบนี้ แล้วทำไมถึงถูกลงโทษด้วยการจับแก้มยืดเล่นเหมือนเยลลี่ผลไม้ได้ล่ะ แล้วคุณคนสวยดันยิ้มตาปิดอย่างบันเทิงใจด้วยนะนั่น 3 เดือนใช่ไหม เดดไลน์พิชิตอิสระของคุณ เราตัดสินใจรับงานนี้เพราะคุณนะ รู้ไหม เช้าวันต่อมา สาวร่างสูงในชุดสูทลำลองสีดำ นั่งพิงพนักเก้าอี้ ดวงตาคมคู่นั้นจ้องมองดวงไฟบนเพดานอย่างครุ่นคิด ในมือกำปากกาไว้แน่น ปลายปากกาดีดกระทบกับโต๊ะดังตึกตักอยู่นาน จนกระทั่งเธอตัดสินใจอย่างแน่วแน่ พลันนั้นก็ดีดตัวลุกขึ้นนั่งดังฟึบ ไฟเหลือง เพราะไฟเหลืองแน่เลยคุณ คิดดูนะ ผู้หญิงอย่างเราเวลาแต่งหน้า แล้วไฟไม่สวยอ่ะ คือพังเลยนะ ไม่ได้การละ สายฝนลุกออกจากโต๊ะอย่างเร่งรีบ แล้วหันมาแจ้งเจตจำนงให้เลขาคนสวยได้รับรู้ เดี๋ยวเรามานะคุณ หยุด หยุดเลยค่ะ กินแซนด์วิชให้หมดเดี๋ยวนี้ อิงฟ้ายืนกอดอก พลางใช้สายตากดดันให้คุณเจ้านายแสนดื้อหยิบแซนด์วิชขึ้นมากิน เธอรู้ว่าสายฝนอยากทำให้โรงแรมนี้น่าเข้าพัก และแก้ไขปัญหาการเงินได้โดยเร็ว แต่กองทัพอ่ะ มันต้องเดินด้วยท้องนะ ไม่ได้ไม่ได้ ช้าเดี๋ยวเราลืมอีก สายฝนยืนกรานว่าจะออกจากห้องไปให้ได้ นี่ค่ะสมุด นี่ค่ะปากกา มีไอเดียอะไรก็จดเอาไว้ก่อน แล้วค่อยมาเรียงลำดับความสำคัญ ไม่ใช่ปุบปับจะเอาเลย เลขาคนสวยแจกแจงวิธีการทำงานอย่างมีคุณภาพให้สายฝนฟัง หืม คนสวยเข้มงวดจังเลยค่ะ เจ้านายอย่างเราเผลอกลัวเลยละเนี่ย สายฝนยกยิ้มอย่างเจ้าเล่ห์ ดวงตาของเธอโลดเต้นด้วยความท้าทายอย่างขี้เล่น ทะเล้นแบบนี้ไม่กลัวจริงอะสิ ยอมเข้าหน่อยก็เคยตัว เราเลยต้องโหดมากๆ แล้วแซนด์วิชในจานนี้ต้องกินให้หมดนะคะ ไม่งั้นคุณไม่มีสิทธิ์ออกจากห้องนี้แน่นอน สายฝนจำใจหยิบแซนด์วิชทูน่าขึ้นมากัด เจ้านี่สินะ รสชาติของความรับผิดชอบอันใหญ่หลวง อิงฟ้าไม่ใส่ใจเสียงโอดครวญนั่น เหตุผลที่เธอต้องเข้มงวดขนาดนี้ เป็นเพราะคุณเจ้านายนั้นดื้อขั้นสุด 3 วันที่ผ่านมา สายฝนพาสำรวจโรงแรมแบบไม่มีพัก เดินเช็คจดปัญหาไว้ทุกจุด วันทั้งวันมีแต่กาแฟดำเท่านั้นที่ขับเคลื่อนพลังงาน พอเสิร์ฟข้าวให้กินก็กินเท่าแมวดม คุณเขาเปิดโอกาสให้อิงฟ้ากินข้าว โดยตัวเองยุ่งวุ่นวายกับการโทรศัพท์คุยกับช่างซ่อมบำรุง อิงฟ้าน่ะหวั่นใจเหลือเกินว่าสายฝนจะร่างแหลกก่อนได้รับอิสรภาพ หากขืนปล่อยให้ทำตามใจตัวเองแบบนี้คงได้ล้มป่วยเข้าสักวัน ทำไมโลกนี้ต้องมีสิ่งที่เรียกว่าขอบขนมปังด้วยอะ ไม่อร่อยเลย ฝืดคอ เนื้อก็ด้าน คุณว่าเราตั้งกฎในครัวดีปะ แบบห้ามเสิร์ฟขนมปังที่มีขอบเงี้ย อย่าทำตัวเผด็จการสิคุณ คนที่เขาชอบกินมีเยอะแยะไป แต่เราไม่ชอบนี่นา สายฝนยังคงบ่นงึมงำ อิงฟ้ามองมือเรียวฉีกขอบขนมปังสีน้ำตาลทิ้งลงบนจานทีละแถบ กะอีแค่ขอบขนมปัง คุณเขาขมวดคิ้วทำหน้าอย่างกับมันเป็นสัตว์ประหลาดตัวร้ายอย่างนั้นแหละ เรื่องมากจัง เดี๋ยวทีหลังเราจะสั่งแบบไม่มีขอบให้นะคะ คุณเจ้านายขา แล้วเลิกทำหน้ายู่ยี่แล้วกินดีๆสักทีเถอะค่ะ ก็ได้ก็ได้ ว่าแต่คุณไม่หิวเหรอคะ เรากินก่อนออกมาจากบ้านแล้ว ไม่เหมือนคุณหรอก ไม่รับผิดชอบตัวเองเอาซะเลย ก็เรามีเลขาคนสวยคอยดูแลแล้วนี่นา สายฝนเอ่ยอย่างขี้เล่นพลางขยิบตาเรียกความหมั่นไส้จากคนคนสวย อิงฟ้าชะงักปากกา iPad ก่อนจะเริ่มเขียนรายละเอียดในนั้นอย่างไม่ใส่ใจ เธอแอบหัวเราะกับตัวเองเบาๆ ตอนที่ตกลงรับงานนี้จากม่านหมอก เธอจำได้ว่าไม่ได้เซ็นสัญญาออปชั่นเสริมคอยเลี้ยงเจ้านายเหมือนเด็กแบบนี้นะ ว่าแต่เย็นนี้คุณมีไปไหนต่อไหมคะ เราว่าจะชวนไปดูบาร์หน่อย มัวแต่ขลุกอยู่ที่นี่ไม่รู้บาร์เราร้างไปหรือยัง ที่สายฝนพยายามเคลียร์ปัญหาในสกายล่าให้ลงตัว เพราะว่าเธอเองก็เป็นห่วงลิเบอร์เทสที่ไม่รู้ว่าเป็นตายร้ายดีอย่างไรบ้าง จะราวีคนเดียวดูแลไหวไหมก็ไม่รู้ เย็นนี้ว่างค่ะ แต่ขอดูพฤติกรรมคุณวันนี้ก่อนแล้วกัน คุณเลขาคนสวยไม่ได้ตอบตกลงทันที แต่ใช้แบบแผนในการทำงานเป็นตัวประกัน หากสายฝนต้องการให้อิงฟ้าไปด้วย วันนี้คงต้องแลกด้วยการทำงานที่เป็นระบบระเบียบ และไม่ลืมพักกินข้าวดื่มน้ำให้เกิน8แก้วตามกำหนด แซนด์วิชที่ว่าถูกจัดการจนเกลี้ยง เหลือเพียงขอบขนมปังแสนเกลียดชังบนจานเท่านั้น สายฝนนั่งอมยิ้มเท้าคางมองอิงฟ้าที่กำลังขมักเขม้นทำบางสิ่งบางอย่างใน iPad เอาจริงเธอก็รู้สึกแปลกๆที่คู่นอนต้องกลายมาเป็นเจ้านายและลูกน้องทำงานร่วมกันอย่างจริงจัง มันยากมากเลยนะที่เผลอมองตาแล้วจะไม่รู้สึกอะไร แบบเห็นกันมาแล้วทุกส่วน บนโครงหน้าสวยมีพวงแก้มอมชมพูหน้าฝังจมูกลงไป กลีบปากบางเคลือบลิปกลอสก็น่าจุมพิตแลกความหวานเสียเหลือเกิน ลามก ฟิวกล่องกระดาษทิชชู่ลอยผ่านหัวสายฝนไปเฉยเลย เฮ้ย อะไรกันคุณว่าเราทำไมอ่ะ นั่งห่างกันเกือบ100 วา เราไปทำอะไรให้คุณรู้สึกแบบนั้นไม่ทราบคะ คุณเลขาโวยวายไม่สมเหตุสมผลหรือเปล่า สายตาคุณมันโคตรทะลึ่งเลยเหอะ สายฝนสาบานต่อหน้าผีในห้องทำงานเลย เธอยังไม่ทันได้คิดเกินเลยไปถึงเรื่องอย่างว่าเลยสักนิด เพียงแต่นั่งชมใบหน้าสวยเพลินๆ เท่านั้นเอง อิงฟ้าจะมาว่าเธอแบบนี้ก็ไม่ถูกต้องนะ ถ้าจะให้ถูก ต้องแบบนี้สิ สายฝนยกยิ้มมุมปาก ดวงตาเป็นประกายวิบวับ ลุกเดินมายังโซฟารับแขกที่อิงฟ้านั่งอยู่ เธอหย่อนกายลงข้างๆ แล้วโน้มใบหน้าเข้าไปใกล้ โดยใช้แขนค่อมร่างบางไม่ให้หนีไปไหน จะทำอะไรอ่ะ อิงฟ้าถาม หัวใจเต้นตึกตัก ก็โชว์ให้คุณดูไงคะว่าคนทะลึ่งอ่ะต้องทำยังไง สายฝนตอบพร้อมโน้มตัวเข้าไปใกล้ด้วยแววตาซุกซน เธอกดริมฝีปากของเธอเบาๆบนแก้มนุ่มของอิงฟ้า ทิ้งจูบแผ่วเบาลงไปข้างละทีสองที สลับกันอยู่อย่างนั้น ไอ้บ้ามันจั๊กจี้นะคุณ เอาจมูกออกไปเลยนะ สาวร่างสูงใช้ปลายจมูกหยอกล้อบนแก้มกลมไม่ลดละ ยิ่งอิงฟ้าห้าม ยิ่งกระตุ้นให้เธออยากแกล้ง อะไรเนี่ย คนหนึ่งเสียดาย อีกคนโล่งใจ สายฝนดึงตัวเองกลับมานั่งอย่างมีสง่าราศี ตรวจสอบความเรียบร้อยของเสื้อผ้า แล้วอนุญาตให้คนนอกห้องเปิดประตูเข้ามา เข้ามาได้ค่ะ คุณม่านหมอกมาเชิญให้ไปห้องอาหารครับ เป็นปองพลนั่นเอง ผู้จัดการวัยอาวุโสที่คอยดูแลความเรียบร้อยให้กับโรงแรม ช่วงนี้สายฝนต้องทำงานกับเขาบ่อยขึ้นมาก มีเรื่องอะไรสำคัญถึงต้องเชิญฝนไปร่วมโต๊ะเหรอคะคุณปองพล เห็นว่ามีคนมาขอซื้อต่อโรงแรมนะครับ รายละเอียดมากกว่านี้ผมเองก็ไม่ทราบ ผมเพิ่งได้ยินเรื่องนี้เมื่อสักครู่เลยครับ ปองพลถอนหายใจ ใบหน้าของเขาแสดงความคับข้องใจไม่ต่างจากสายฝน ขายโรงแรมต่ออย่างนั้นเหรอ สายฝนกำหมัดแน่น ดวงตาแข็งกร้าวด้วยความเดือดดาล ความผิดหวังและความโกรธปะทุออกมาราวกับภูเขาไฟที่รอระเบิด เธออุตส่าห์เปิดใจทุ่มเททุกอย่างเพื่อให้สกายล่ากลับมามีชีวิตอีกครั้ง ไม่ได้เพียงเพื่อแลกกับอิสระ แต่เพราะเธออยากรักษาสิ่งที่คุณพ่อคุณแม่สร้างไว้ เธอไม่เข้าใจเลยว่าม่านหมอกกำลังเล่นบ้าอะไรอยู่ ขณะที่สายฝนบุกออกไปเผชิญหน้ากับม่านหมอก บรรยากาศก็เต็มไปด้วยความตึงเครียด อิงฟ้ามองตามหลังอย่างเป็นห่วง เธอสัมผัสได้ถึงชะตากรรมของสกายล่าโฮเทลที่ดูไม่แน่นอนมากขึ้นกว่าเดิม พี่หมอก อ้าว สายฝนมาพอดีเลย นี่คุณธนบดีเจ้าพ่ออสังหาบ้านเรา สายฝนน่าจะเคยเห็นตามสื่อนะ ม่านหมอกแนะนำด้วยน้ำเสียงร่าเริง แต่สายฝนกลับรู้สึกกังวลใจขึ้นมา ดวงตาของเธอจ้องมองเจ้าพ่ออสังหาอย่างไม่วางใจ สวัสดีครับคุณสายฝน แหมมีน้องสาวสวยขนาดนี้ไม่แนะนำให้รู้จักเลยนะครับคุณม่านหมอก สายฝนไม่ปริปากโต้ตอบ เธอประเมินมองหน้าคนตรงหน้า ชายวัยกลางคนยิ้มเกล่มคนนี้ดูขี้โกงไว้ใจไม่ได้ แถมสายตาละลาบละล้วง คนพรรค์นี้น่ะเหรอที่ม่านหมอกอยากทำธุรกิจด้วย คุณม่านหมอกเสนอดีลมาตั้งแต่3 เดือนก่อน ผมนี่มันเสียมารยาทจริงๆเลย ที่ไม่ได้ตอบกลับให้เร็วกว่านี้ มัวแต่ยุ่งอยู่กับงาน นู่นนี่จนลืมไปเลยนะครับ เจ้าพ่ออสังหาริมทรัพย์แสร้งโทษตัวเอง น้ำเสียงของเขาดูจริงใจ แต่สายฝนกลับไม่เชื่อ เขามองเธอด้วยแววตาเจ้าเล่ห์ราวกับวางแผนบางอย่างเอาไว้แล้ว ดีลอะไรคะ น้ำเสียงของสายฝนเรียบเฉย แต่แฝงด้วยความโกรธเคือง และเธอยังคงยืนนิ่งไม่ยอมนั่ง ราวกับประกาศกร้าวว่าเรื่องนี้ไม่มีทางจบสวยสมใจแน่ ธนบดียกแก้วเครื่องดื่มสีเบอร์กันดี้ขึ้นมาจิบอย่างสบายอารมณ์ ดวงตาเจ้าเล่ห์เป็นประกายระยิบระยับ ก็ดีลที่ว่าจะขายสกายล่าโฮเทลให้ผมทุบทำคอนโดต่อไงครับ ทำเลนี้น่ะต่างชาติชอบมากเลยนะครับเนี่ย เมื่อสายฝนได้รับรู้เจตจำนงที่แท้จริง เธอก็รู้สึกเหมือนถูกสายฟ้าฟาด พี่ชายวางแผนขายสกายล่าโฮเทลให้กับเจ้าพ่ออสังหาริมทรัพย์เป็นเรื่องจริง พี่หมอกออกมาคุยกับฝนเดี๋ยวนี้ สายฝนกัดกรามแน่นพยายามระงับอารมณ์โกรธจนตัวสั่น มือไม้เย็นเฉียบ เธอดึงแขนม่านหมอกอย่างแรง จนเขาเซถลา ลากเขาออกจากห้องอาหารไปโดยไร้คำพูด เมื่อเดินมาถึงริมระเบียง สายฝนก็หันหน้ามาตะโกนใส่พี่ชายอย่างเหลืออด นี่พี่คิดจะทำอะไรอีก อยากให้ฝนมาฟื้นฟูกิจการที่นี่ก็ยอมทำแล้วไง แล้วจะเอาโรงแรมไปขายต่อเนี่ยนะ พี่คิดอะไรของพี่วะ ดวงตาของเธอฉายแววโกรธเกรี้ยว ราวกับต้องการปล่อยระเบิดให้อีกฝ่ายยับเยิน ริมฝีปากสั่นระริกจนเรียบเรียงคำพูดไม่ถูก ม่านหมอกทอดสายตาไปยังวิวเมืองเบื้องล่าง ดวงตาของเขาฉายแววทะเยอทะยานตามสไตล์นักธุรกิจที่มองแต่ผลตอบแทนสมเหตุสมผลเป็นเรื่องหลัก อันที่จริงเขาไม่ได้ต้องการทำลายความมุ่งมั่นที่น้องสาวเพิ่งเต็มใจอยากจะพิสูจน์ตัวเองโดยการดูแลโรงแรมนี้หรอกนะ แต่ อย่างที่เห็นนั่นแหละสายฝน กิจการในเครือของเราขยายไปทั่วประเทศแล้ว แผนปีหน้าพี่จะลุยแถบเอเชีย แน่นอนสกายล่าเองก็ไม่ได้มีผลกำไรที่ดีเท่าไหร่ ตัดทิ้งแล้วไปโฟกัสกับธุรกิจที่มีโอกาสเติบโตมากกว่า น่าจะดีกว่า แต่นี่มันเป็นความฝันของพ่อแม่ มันเป็นจุดเริ่มต้นให้พี่มีวันนี้นะพี่หมอก พี่ดูแลไม่ไหว ม่านหมอกตอบกลับด้วยน้ำเสียงเรียบเฉย ใบหน้าไม่แสดงความรู้สึกใดๆ ดูแลไม่ไหวหรือไม่คิดดูแลกันแน่วะแม่ง ดวงตาของสายฝนแดงก่ำทั้งโกรธและเสียใจ เธอพูดออกมาอย่างเหลืออด ฟังจากที่คุณปองพลเล่ามา เขาพยายามส่งรายงานและเสนอวิธีเพิ่มรายได้ให้กับโรงแรมตั้งหลายครั้ง แต่ม่านหมอกกลับเมินเฉย เป็นไปได้ว่าพี่ชายของเธอกำลังบ่ายเบี่ยงความรับผิดชอบต่อสกายล่า ใจคอจะอยู่แต่กับในอดีตหรือไงสายฝน พี่ยืนอยู่บนพื้นฐานความเป็นจริง สกายล่ามันขาดทุน พี่ต้องเจียดเงินจากที่อื่นมาเลี้ยงพนักงานที่นี่ ถ้ามันไม่มีกำไร ทุบทิ้งก็เหมาะสมที่สุดแล้วไง สายฝนเองก็จะได้ไม่ต้องทำอะไรที่มันฝืนใจด้วย คำพูดไร้เยื่อใยเช่นนี้แทงหัวใจของสายฝนแทบทะลุ เขาพูดมาได้อย่างไรว่าที่นี่ไร้ค่า ทั้งๆที่เราเกิดและโตมาพร้อมๆกันกับโรงแรมนี้ ความทรงจำมากมายบรรจุไว้แทบทุกมุม เสียงของพ่อแม่ กลิ่นที่ท่านชอบ มันยังรายล้อมโรงแรมนี้อยู่เลย พี่แม่งโคตรใจร้ายเลยว่ะ สายฝนผลักพี่ชายจนเซถอยหลัง มือของเธอยกขึ้นทุบร่างแกร่งอย่างบ้าคลั่ง เสียงด่าทอดังลั่น น้ำตาไหลรินไม่ขาดสาย ฝนคิดว่าพี่จะดีกว่านี้ แต่นี่มันคนไม่มีหัวใจชัดๆ เอาแต่คิดถึงเรื่องเงิน เงินเงินเงิน ไอ้คนหน้าเงิน ม่านหมอกยืนนิ่งไม่ตอบโต้ใดๆ เสียงด่าทอดังลั่นก้องไปทั่ว ทันใดนั้นร่างของอิงฟ้าก็ปรากฏขึ้น เธอรีบวิ่งเข้ามาขวางระหว่างสายฝนและม่านหมอก มือของเธอโอบร่างสายฝนเอาไว้แน่น แล้วพยายามพาออกไปจากตรงนี้ สายฝนขัดขืนและยืนนิ่ง ยกมือขึ้นปาดน้ำตาออกจากแก้ม แล้วหมุนตัวกลับมามองหน้าพี่ชายด้วยสายตามุ่งมั่น สกายล่าเป็นของเธอตั้งแต่ม่านหมอกมอบหมายให้ดูแล เธอไม่มีทางขายความฝันของพ่อแม่ทิ้งไปอย่างไร้เยื่อใยแน่นอน ยกเลิกดีลนี้ซะ ฝนจะทำให้สกายล่าฟื้นคืนชีพเอง เป็นยังไงบ้างคะสำหรับตอนนี้ที่เพิ่งจบไป ใครอยากตุ้ยท้องม่านหมอกหรือทุบหัวม่านหมอกกดไฟลุกมาให้หน่อยค่ะ แต่ไม่ต้องกังวลไปนะคะ เรื่องราวหนักใจของสายฝนน่ะจะมีอิงฟ้าคอยช่วยอยู่แน่นอน